อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะเป็นในส่วนของตัวแบรนด์ OceanX นะครับ ก็วันนี้เรามาดูกันนะครับผมตัวนี้นะครับผมอยู่ในตระกูลOceanX ที่เป็น Shark Master 1000 นะครับผมบอกก่อนว่ากล่อง OceanX นะครับเหมือนเดิมนะครับเป็นกล่อง 2 ชั้นจริงๆมีกล่องกระดาษอีกชั้นนะครับก็จะเป็นด้วยหนัง PU บุไม้นะครับแบบนี้นะครับผม ก็จะมาในทุกๆรุ่นนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมอยู่ในตระกูล Shark Master 1000 นะครับผมเป็นรุ่นหน้าปัดสีใหม่นะครับ ถ้าสังเกตดีๆก็คือมันจะเป็นหน้าปัดโทนสี เขียว กับดำนะครับไล่สีลงมานะครับ เป็นครึ่งบนจะเป็นดำแล้วก็ครึ่งล่างจะเป็นสีเขียวสดขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็จะอยู่ในตัวที่เป็น body ของตัว Shark Master 1000 ครับนี่ครับ ก็รหัสนะครับมีชื่อรุ่นว่า SMS 1066 นะครับผมนี่นะครับ1066 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเรือนที่เป็น Rose Gold PVD ทั้งเรือนนะครับ มาจับคู่กับสายยางที่เป็นแบบสปอร์ตนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัว Shark Master 1000 นะครับผมจะมีขนาดไซส์ตัวเรือนความกว้างตรงนี้อยู่ที่ 44 มิลนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะกันน้ำได้ 1,000 เมตร ตัวส่วนของหน้าปัดนะครับผมมันก็จะมีตัวของส่วนห่วงเป็น ring สี rose gold นะครับ เหมือนกับตัวเรือนอยู่ที่ขอบหน้าปัดตรงนี้นะครับรอบๆ แล้วก็เขียนว่า Helium Escape Valve นะครับจะเป็นโมเดลที่ล้อมากับตัว Rolex Deep Sea นะครับผมก็เป็น homage ของทรง Deep Sea นะครับนี่ครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือสามารถกันน้ำได้ลึกนะครับ ผมมีปุ่ม Helium Escape Valve อยู่ด้านข้างตัวเรือนแบบนี้นะครับผม Auto Release นะครับเหมือนกันใน Rolex นะครับกระจก sapphire ครับหนา 4.5 มิลนะครับ ส่วน bezel นะครับผมจะเป็นวัสดุเซรามิกสีเขียวเข้มนะครับผมแบบนี้ครับผม สี rose gold เนี่ยส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันเยอะมากนะครับผมแล้วก็สีนี้เป็นอีกหนึ่งสีที่ผมค่อนข้างที่จะแนะนำลูกค้าเลยนะครับ ใครที่หานาฬิกาที่เป็นสี rose gold ตัวนี้เนี่ยสี rose gold เนี่ยมันจะเป็นวัสดุ stainless steel แล้วก็ไปทำ PVD นะครับผมต้องบอกก่อนว่า PVD เนี่ยมีความแข็งแรงทนทานพอสมควรเลยนะครับ สีมันจะไม่ได้ลอกหรือว่าจางได้ง่ายๆครับสำหรับสี rose gold ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ความหนาของ rose gold ตัวนี้อยู่ที่ 5N หรือว่า 5 ไมครอนนะครับประมาณนี้นะครับค่อนข้างที่จะทนทานจากประวัติที่ขายตัว OceanX หรือแม้แต่ก่อนหน้านี้ที่เป็นแบรนด์ Aikon นะครับตัว rose gold เขาค่อนข้างที่จะทนทานมากนะครับ แล้วก็กลไกนะครับผมจะเป็น automatic นะครับ NS35 ก็เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับของตัว 1,000 เมตรและเป็นเครื่อง automatic จากทาง Seiko นะครับผมสามารถที่จะหมุนขึ้นลานมือได้ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ hack เข็มวินาทีเวลาตั้งเวลาได้นะครับเดี๋ยว hack ให้ดูครับ นี่ครับผมเวลาตั้งเวลานะครับ ก็สามารถที่จะ hack เข็มวินาทีได้ วันที่ก็มีอยู่ตรงตำแหน่ง3นาฬิกานะครับ ผมดึงครึ่งจังหวะออกมานะครับ เดี๋ยวผมลองดึงให้ดูนะครับ ปึ๊บนิดนึงนะครับนี่ครับผมวันที่จะเปลี่ยนแบบนี้ครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแนะนำนะครับสำหรับตัวเรือน rose gold นะครับใครที่ชอบตัวเรือนแบบ สีสันหรูหรานะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้หรูมากเกินไปเนื่องจากมันตัดไปด้วยตัวสายยางที่เป็น N-Link เข้ารูปแบบนี้นะครับทำให้เวลาใส่แล้วมันดูสปอร์ตมันไม่ได้ดูป๋ามากนะครับเดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะครับนี่ครับ ตัวเรือนทรง deep sea เนี่ยมันใส่แล้วมันค่อนข้างที่จะสวยอยู่แล้วนะครับเนื่องจากเป็นทรงที่เต็มข้อนะครับผมแล้วก็ แต่เหมาะสำหรับคนข้อมือสักประมาณ 6.5 นิ้วขึ้นไปนะครับ ใส่แล้วก็จะได้สวยนะครับนี่ครับสี rose gold มันจะไม่ใช่สีทองเป็นทองเหลืองนะครับมันจะเป็นสีออกน้ำตาลแดงนะครับผม ทีนี้หลายๆคนลังเลนะครับว่าไม่กล้าใส่นาฬิกาที่เป็นสีแบบนี้กลัวจะเป็นรอยกลัวมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะครับ มันจะสีลอกนะครับผมต้องบอกก่อนว่า PVD เนี่ยนะครับผมก็มีความทนทานในระดับหนึ่งเลยการ coating PVD แบบนี้นะครับใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับในพวกเครื่องจักรต่างๆนะครับเนื่องจากว่ามันสามารถที่จะทนทานรอยขีดข่วนได้ดีนะครับผมนี่ครับ ก็ตัว PVD เนี่ยใช้กันในหลายๆแบรนด์นะครับแบรนด์นาฬิกาชั้นนำเพราะถ้าลูกค้าจะรอนาฬิกาที่เป็น rose gold ล้วนทั้งเรือนนะครับผมแบรนด์ที่มี range ราคาประมาณนี้หมื่นกว่าบาทหลักหมื่นเนี่ยนะครับเป็นไปได้ยากมากนะครับที่ลูกค้าจะหาสีตัวเรือนที่เป็น rose gold แล้วก็เป็น rose gold แท้ๆก็คือเป็นทองนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นไปได้ยากมากครับส่วนใหญ่ก็จะผ่านกระบวนการพวกนี้นะครับก็คือการทำ coating สีซึ่ง coating สีเราก็เลือกเอานะครับผมว่าเราต้องการที่จะได้ความทนทานประมาณไหนนะครับผมถ้าเป็น IP ในการราคาถูกๆที่เราเห็นว่าใส่แล้วมันลอกใส่แล้วมันหลุดออกมาเป็นแผ่นอะไรอย่างนี้นะครับผมเราใช้กระบวนการแค่ IP ครับแค่การเคลือบธรรมดาสำหรับตัว PVD เนี่ยมันจะมีความทนทานมากกว่าการพ่นการทำเป็น IP ทั่วไปนะครับผมเพราะว่าทำในระบบสุญญากาศนะครับนี่ครับ ลองดูได้นะครับเนื่องจากว่าที่ร้านเนี่ยขายตัว rose gold ที่เป็น PVD เนี่ยตั้งแต่สมัยแอนคอนมานะครับยังไม่เคยเจอปัญหาที่ว่าสีหลุดสีลอกกันใดๆนะครับผม 7-8 ปีแล้วนะครับผมในการมีความทนทานพอสมควรเลยครับ มาดูส่วนของหน้าปัดมั่งนะครับผม เซตเข็มเป็นสี rose gold เหมือนกันนะครับผมเงาๆนะครับแล้วก็ตัวหน้าปัดจะเป็นตัวไล่สีมาเป็นสีโทนออกดำไล่มาเขียวด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆอยู่บนหน้าปัดนะครับงานรายละเอียดหน้าปัดค่อนข้างดีมากนะครับผมนี่ครับ ใส่แล้วหรูหราแน่นอนแล้วก็สีเขียวอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนกับโทนอื่นเลยนะครับซึ่งผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่ต้องการนาฬิกา rose gold เม็ดมะยมนะครับจะมีตาปลาฉลามซึ่งเป็นตาของทางแบรนด์ OceanX อยู่นะครับ bezel หมุนได้120 คลิก นี่ครับเดี๋ยวผมลองหมุนให้ดู ทางเดียวนะครับผม bezel ก็ค่อนข้างที่จะโอเคครับมีความละเอียดนะครับผมแล้วก็แน่นมือดีครับ โอเค สำหรับพรายน้ำนะครับผมมีทั้งส่วนของหน้าปัดเซตเข็มนะครับผมแล้วก็ bezel รอบๆด้วยนะครับจะสว่างเป็นสีเขียวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตัวพรายน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นชัดเนื่องจากว่าจะเป็นโทนสีเขียวโทนสีเขียวเนี่ยแค่ถ้าได้รับแสงเต็มที่แล้วเนี่ยแล้วเข้าที่มืดนิดนึงเนี่ยจะเห็นชัดกว่าสีฟ้าอีกนะครับผม ฝาหลังนะครับจะเป็นฝาหลังแบบ stainless steel นะครับทำไมถึงเป็น stainless steel ครับเพราะว่าในการ service ระยะยาวนะครับเขาจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เป็นตัวพวกวัสดุสแตนเลสแล้วก็ทำ PVD สีเหมือนกับตัวเรือนนะครับ เนื่องจากว่าเวลา service เนี่ยเราต้องใช้โลหะในการเปิดฝาหลังนะครับ อาจจะทำให้เป็นรอยได้นะครับผมนี่ครับก็จะใช้เป็น stainless steel แบบนี้ครับก็ยังไงก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว แล้วก็ได้เรื่องของความสวยงามในการ service ด้วยนะครับผมริ้วรอยต่างๆ ก็สามารถขัดได้นะครับ สายยางครับ End-Link ครับเป็นของ OceanX เองเลยนะครับ มีการปั๊มตานะครับ บานพับเป็นสี rose gold เหมือนกันนะครับ ผมเผยอให้ดูนิดนึงก็ได้ครับถอดออกมาเลยครับนี่ครับ ขัดด้านนะครับผมลาย satin brush ชัดเจนนะครับ นี่ งานตัวเรือนของ OceanX เนี่ยค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับผมนี่ สีสวยงามครับ ราคายังคงเป็นราคาเดิมนะครับ ต้องบอกก่อนก็ตัว Sharkmaster 1000 นะครับผม 16,500 บาทเท่านั้นนะครับลดจาก 18,500 นะครับ ราคานี้ก็สามารถผ่อน 0%ได้ด้วยผ่านทาง Shopee นะครับ ใครที่สนใจตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะแนะนำนะครับ เป็น rose gold ที่ดูไม่ได้ป๋ามาก ใส่แบบจริงๆ ใส่ ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นสายยางสีดำแบบนี้นะครับ มันก็จะดูสปอร์ตหรูนะครับผม แต่ว่าไม่ได้ดูหรูมากจนเกินไปที่จะแบบใส่ในชีวิตประจำวันไม่ได้นะครับ สีนี้โทนสีก็สวยครับ สีโทนเขียว ไล่แบบไล่สีนะครับผม ซึ่งก็หาในยี่ห้ออื่นๆค่อนข้างที่จะยากครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ OceanX ตัวนี้นะครับผมยังมีอยู่ที่หน้าร้านของเรานะครับ ก็แวะเข้ามาชมกันได้นะครับสำหรับ OceanX Sharkmaster 1000 ตัวนี้นะครับผมโทนเขียวครับ